เดี๋ยวแล้วเหรอ
โอเคครับ โอเคครับทุกคนก็กลับสวัสดีท่านผู้ชมอีกแล้วอยู่กับช่อง เค เจ หนึ่งสอง
เออเออดู
วันนี้อยู่กับเกม
ที่เราต้อง
โก Castle เกมป้อมปราสาทเหมือนเดิมนะครับ วันนี้เราก็จะมาเล่นนะครับ
สไลเดอร์สีเหลืองลายเสืออยู่ไหนนะ
ดูเงินดิครับสิบล้านเพชรอีกหกสิบ
ขอนายอำเภอสำรวจก่อนนะ
มา ก่อนอื่น อัพ skill นี้ก่อน ว่าต้องติดคีย์ไหม
อันนี้เปล่า
อ๋อนี่ อัพไปเลยสองอัน ตันหมด
อันนี้ใช่ลายเสือไหม เฮ้ยไม่ใช่
ป้องกันต้องเหมือนกัน
นี่เป็นลายระวังรถไฟ
เคต่อไปเราต้อง
ไปด้วย
damage แรงขึ้น โอเค
มือเปล่า
เดี๋ยวเราอัพนักธนูดีกว่า ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
เหมือนที่ปื้มจะเจอกันแล้วแน่เลยใช่เปล่า
ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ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 
ใช่สไลเดอร์สีเหลืองลายเสือไหมเนี่ย
จุ๊บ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 
หาเบาะแสก่อนหาเบาะแสก่อนนายอำเภอ
จุ๊บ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  อัพเลยครับ
หายทั่วหายทั่ว เจอหรือยัง
นี่ ถ้าเราอัพอีกขั้นหนึ่งน่าจะเป็นถึงไหนแล้วไม่รู้ ไปอัพป้อมฮะ
ลองเปิดดูเบาะแสที่สอง อะไรอ่ะ เฮ้ย หน้าใคร
มานี่
มีหนวด
คนดูดิ ก่อนอื่นมา
ไม่ใช่
เอาตัวก่อนเราจะเอาตัวอะไรดี
หายค้นหาเบาะแสก่อนแล้วค่อยมาต่อกันเป็นจิ๊กซอว์
Angel ไหม
ไปเร็วเอางั้นก็สไลเดอร์กันเลย
ตัวนี้เหรอ ที่เข้า damage สองร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะ
รอด้วยรอด้วย หนึ่งสองสาม
ตัวนี้ใช้ปืน
ก็เพิ่มไกลกว่าพ่ออีกอ่ะ โอ้เบาะแสที่สอง
ต่อไปเราจะเอาตัว
อยากเล่นอีกเหรอ
เดิมมาใส่ก่อนหาก่อน เอาตัวนั้นมาใส่ก่อน เฮ้ย หาไม่เจอทุกคน อ๋อเนี่ย
พี่ปื้มไปถึงก่อนอ่ะ
ต่อไป
บอยเหมือนพี่ปื้มเลย
เอาตัวอะไรดี
โอ้นี่ พลังคนไปเยอะเลยอ่ะ
กอบลินอ่ะ ไอ้นี่อ่ะ
บอย
อืม ทีมเราสายสปอนอะไรอย่างเงี้ย
แต่ดูเบาะแสที่สามกัน
โอเคเอาตัวนี้มา
หุ่นคาวบอย อยู่ตรงไหนกันนะหุ่นคาวบอย
บวกโกเพิ่มขึ้นนะ
เพิ่งเจอยัง ตั้งแต่มาแล้วไม่เห็นเลยใช่ไหมหุ่นคาวบอยเฮ้ย
โอ้นี้มา
โจร
สองพันหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะ
ใช่คนที่เราตามหาวันนี้เปล่าเนี่ย ไม่น่าจะใช่หรอกมั้ง
เอาตัวนี้ใส่
แต่เล่นวาโลจังนะครับ
มันจะตีสิบ monster
ไม่น่ามีนะ อ่าวันนี้เอาเกมอะไร
นี่ เอาไปเลย ตัวนี้คือน่าจะตึงน่าดู เอานี้ออกดีไหม
สู้ๆพี่ต้นสู้ๆ
Attack speed ไม่ได้ถือสองปืน
ต้นสู้ๆครับ
เฮ้ย summon สาม monster
บ้านอะไร
โอเคครับ
บ้านบอลหรือเปล่า
ตอนนี้ผมยังไม่รู้เลยผมจะเลือกไปสายไหน
เกือบโดนเลยนะเบอร์ขับเร็วเกินไปหรือเปล่า
อะไรอะ
นี่แหละ
Critical
ที่อารีนาแน่เลย
by ห้าม monster
เร็วขึ้นไปดูกันเร็ว
เอาตัวนี้ก็ได้นะ แต่แต่ ผมขอ ป้อมปืนสักอันได้ไหม
จะเล่นให้ดู
ข้างบนเนี่ยต้องเป็นอันนี้ โอเค อัพนักดูบ้าง
ไม่เท่าไหร่นะนายอำเภอ
เอาหกพัน
อ้าวดูมุมบนจากดับสไลด์พี่ปื้มเล่นไหนครับ
นี่ อัพไปเลย
ไปกันเลย
อัพถึงสักสองร้อยพอ ปึ๊บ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  โอเคมา
สนุกเลยไปต้องไป ที่อารีนาแน่เลย
ถ้ามีต้องแรงๆหน่อยตัวนะ เวลห้าสิบ
ไปเลย
ตัวนี้ หกร้อยไปเลย
ข้างล่างเป็น โอ้ยใครยกใครใครลม
อันนี้ต้องเสกเดี่ยวดิครับ
เด็กๆช่วยกันใส่ลูกบอลนะ
เอาไปเลย เวลสามเอ็ดตัวนี้เหมือนกันสามเอ็ดปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บโอเค สวย เอาไปเลย ห้าสิบ เอ็ด ผมอยากลอง ไอตัวนั้นอะ ไอตัว damage สองพันหนึ่งร้อย ตัวนั้นไม่รู้มันจะโหดไหมวะ กด แป้ง อ๋อ อย่างนี้นี่เอง ดูดิ มันจะเป็นแบบคาถาแยกเงาพันล่าง ฮึบปาดเข้าไป ยำกระหม่อมเลยครับ จังหวะนี้ เนี่ยผมลองมังกรละ นี่ เงินเหลือตั้งล้านหนึ่ง
เดี๋ยวนะรอตะกร้ายกก่อน
จุ๊บจุ๊บ
รอตะกร้า
จุ้มไม่ฟันแรงจังวะ
ย
ตัวนี้มันก็ยิงปืนตุ่มตุ่มตุ่ม
เราไปตามหา
มาดีมาดี
อย่าลืมนะว่าแทมโปลีนมี
นี่นี่
เบาะแสอยู่หนึ่งชิ้น
มามา ตีไปตีไป อุ้ย
ตรงป้ายนู่นมีหรือเปล่าตรงป้ายฮาร์เบอร์แลนด์มีไหม
หมดไวจังเลยอ่ะ ใช้ประมาณสี่สิบนะตัวนะ
ตรงนี้หรือเปล่า มีไหม
โอ้โห แอบยากอยู่
เจอไหน
มา เดี๋ยวผมจะ มาลองตีมังกรแบ็กนะ
อุ้ยนี่ลูกใคร ยังไม่เจอใช่ไหม มีเบาะแสที่เพิ่มหาเบาะแสที่สี่เจอแล้วครับที่แทมโปลีน เออเอาเล่นแทมโปลีนก่อนเลย
จึ๊บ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 
โอ้โห
มามามา
ปื้มเจอหุ่นคาวบอยยัง
ลืมมาเลยมา
เหมือนหุ่นคนป่าพี่ปื้ม
นักธนูก็จะยิงอย่างเดียวเลย
เหมือนหุ่นคนป่า นี่ไง
โอ้
เห็นหรือยัง
แพ้โน่
นี่ไงอยู่บนมือเขา
แต่มังกรตัวแรกผมชนะได้แล้วนะ
เลย ลองเปิดดู เบาะแสที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย อ้าว
เดมิชั่นเด็กเบเกอร์ ตีเป็นไง
ไม่ใช่
รอดาบก่อน
คาวบอยที่ไหนก็ไม่รู้ ผู้ต้องสงสัยเราเจอกี่ที่แล้วภูเขาไฟเจอยัง
นี่ได้เงินมาหกสองหมื่นหก
สไลเดอร์สีเหลืองลายเสือเจอยังครับ หุ่นคาวบอย เจอแล้ว เจอแล้วโรลเลอร์สไลด์เจอแล้วแทมโปลีนเจอแล้ว
นี่
Toy room
เราตีไปเรื่อยๆ
เหลือแค่ที่เดียว งั้นไป toy room กัน
อือหือทำไมได้แต่อันนี้เนี่ย
นั่นเองมีฮาโลวีนด้วย
แล้วพวกรูนนี่คืออะไรอ่ะ
มีฮาโลวีนด้วยนะ มีฮาโลวีนนั่นก็คือ แดร็กคูล่าและก็เจ้าหญิงแดร็กคูล่า
ห้าหมื่น ห้าแสน
ซึ่งเห็นเจ้าหญิงแดร็กคูล่า
โบนดากอน
นั่นก็คือเจ้าหญิงแดร็กคูล่า
Dimension เด็กเบเกอร์
ไปได้ดูพาเวคำตอบ
นี่คือ Dimension Breaker นะ
เพื่อน มาระบายสีมาระบายตรงนี้ได้เลยนะ
เออตีเข้าไปตีเข้าไป
นี้เป็นตู้เย็นนะครับ
ได้มาแต่แหวนทุกคน ดูดิ
พ่อเจอเหรียญ
ตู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 
เหรียญเหมือนของนายอำเภอ
ตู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 ตายโคตรไวอ่ะ
เลย เจอบ้านนายอำเภอเหรอ โอ้โห ถึงไหมเนี่ย
ดูดิได้เงินมาสองหมื่นหกเลยอ่ะ
ถึงไหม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 
โคตรเยอะ Tricycle
เลย
เนี่ย
เลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายแล้ว
เราได้ของมาโคตรเยอะ ดูสองพันเอ้ยลืมสุ่มอันนี้เลย
เก็บไว้ที่บ้านนายอำเภอครับ
มา ห้าเปอร์เซ็นต์ก็ได้ อืมได้เงินมาแสน
เราใช่ไหม มีบ้านบอลด้วย
อืมสามแสนพอได้พอได้ โอ้โหสามแสน อันนี้คือเอาไว้ไปอัพอันพวกนี้นะ อัพอันนี้อะไรเงี้ย อันนี้โอ้โหบวกนิดเดียว คนดูดิ
เบบี
จะซื้ออันนี้นะ
เอาหนึ่งเบบีอยู่นู่นนี่ก็มีเบบีเหมือนกัน ลองดูซิ
หนึ่งหมื่นล้าน
ตรงนี้มีไหมในตู้เซฟนี้มีไหม ไม่มีไม่มี
อ้าว
ไม่มีเฮ้ย
สามพันห้าร้อยล้านเหรอ
อาจจะมี
เพิ่งรู้นะเนี่ย
เดี๋ยวนะ
แพงไป More damage archer speed ธนู
ลองหาที่ลองค้นหาดูอยู่ในคนร้าย
โบนัสอี เอ็กซ์พี อะไรนะผมหาดูก่อน
มีไหม
ตะข่ายอันนี้
อยู่ในเค้กมีไหมเฮ้ยในนั้น
อันนี้
เพราะ
อันนี้ซี
มีแค่นี้เมนูอาหาร
เอชพี มีแต่อันมันแพง
เลยอ่ะขอกินหน้าแซลมอน
อืมถ้าเป็น
ไหนๆ
pickaxe ก็จะได้โกเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์
ได้ไหม หวงสูตรไหม
ได้โกเพิ่มขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ ดูโกอะไรบวกเต็มเลยเนี่ย โอ้โห บวกเยอะซะด้วย ขอไปตีแผนที่กันนะ อันนี้สี่ร้อยห้าสิบมา เห็นตอนนั้นมึงบอกว่ากูไม่ไหวใช่ไหม ดูชึ่งเป็นไง โคตรแรง
ใช่ไม่ใช่
งานเจอรอบนี้อ่ะ ง่ายมาก แบบง่ายเกินอ่ะ
เจอแล้วเบาะแสที่หก เร็ว
มาดิ เป็นไง เป็นไง
เราเอาจิ๊กซอว์มาต่อกันเป็นซ้ำนะ
คนมันเก่งอะครับ ช่วยไม่ได้อะ
ลองต่อจิ๊กซอว์ดูครับ อ๋อพ่อจะจับไว้ให้นะ
จุ๊บจุ๊บ Dimension เด็กเบเกอร์ไป
อันนี้ถูกหรือยัง อันนี้ถูกแล้วใช่ไหม ลองต่อดูเราจะเจอหน้าผู้ร้ายแล้วดูสิเพื่อน
คือมันจะว้าวเข้าไปหาข้างหน้าศัตรูแล้วมันก็จะตีชึ่งเลยนะ อันนี้
ไป
บิว
เร็วยังไม่
โฟเซนเนาะ
ทางนี้เฮ้ย
อะไรโฟเซนก็ไม่รู้ฟ้องมัน
ชิ้นสุดท้าย
มา แบบอันนี้คือแบบ
ฟังให้ดีฟังให้ดี
ไม่ต้องทำอะไรเลยอะ
โจรคนนี้ก็คือ ไม่ฉันไม่ได้ทำไหนหลักฐานล่ะ
นี่นี่ ง่ายมาก
ไม่มีไม่มี
จุ๊บจุ๊บ เป็นไง ง่ายมากเลยทุกคน ดูดิ ง่ายเกิน
ได้แล้วแล้ว
Dimension Breaker เข้าไป
พาไปสถานีตำรวจเหรอ
เออชนะแล้ว วงล้อนี่เอาไว้ทำอะไร ลด cooldown
วันหลังผมจะไม่ขโมย
อะไรของมันวะ วันนี้ใช้เงินสามล้านห้าแสน นึกว่าสามแสนห้าหมื่น มีคน แชทมาเพื่อนผมนะ อันนี้คือจะ อะไรก็ไม่รู้เนี่ยสโตนมออะไรของมัน
ที่ชั้นไหนครับ ชั้นสามนั่นเองบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าครับ
เอ็ม พี บวกห้าสิบอันเนี้ย
นะเปิดประตูก็มาถึงเลยของชั้นสามที่จอดรถใช่ไหม
มา เอาเงินที่เหลือมาอัพ
เราไปสนุกกันต่อเวลายังเหลืออีกเยอะเลย
นักธนูดีไหม โอ้โห อือหือ เข้ามาโอกาสติดคลิปเข้า ใส่ตัวนี้ปะเออคือ เราไปปั้นตัวนี้ก่อน ตัวนี้โหดไหม เพื่ออะไรนะ มันจะ เพิ่มอะไรก็ไม่รู้
เธอรู้จักครอบครัวฉลามไหม ตะวัน
มันจะบวกโล่แล้วบวก damage ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็บวกโล่อีกก็กลายเป็นสิบเจ็ด จุดห้า
ลูกฉลาม สีอะไร สีอะไร ลูกฉลาม
ยิงเม็ดละสองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์อะ
ตัวสีอะไร
summon แปดพายุเลยนะ
โอ้ยอ่าฮะ ลูกฉลามตัวสีเหลือง
จะ summon แปดพายุแล้วก็ freeze ศัตรูสองวิ damage ร้อยยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะ อันนี้จะปักมันเป็นอันนี้นะ ว่าเข้าสายนี้ สายนี้เลย โอเค
โอ้ไม่
หาตัวซื้อใหม่ตัวไหนละกัน ตัวนี้เหรอ summon สิบเลยเหรอ damage ก็น้อยอยู่ ตอนนี้มันจะ slash emission base ไอ้จะเป่า จำได้ตัวนี้โคตรโหด เอาไปเลย เวลเจ็ดสิบ เป็นยังไง ดูนี่สี่ร้อยสี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จะเป่าเจ็ดที จะเป่าสามทีแต่ว่า ฝั่งนี้เว้ย ดูแปดร้อยเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ้าวออกกลุ่มนี้ว่ะ เดี๋ยวผมอยู่ที่สองเลยนะ อ๋อมันเกิดอันนี้ป่ะ หกสิบโอ้โห นั่นนะ แปดสิบแปดอ๋ออันนี้แปดสิบแปด ไม่มีเพจ เอาไงได้ช่วยไม่ได้อันนะ แค่สองตัวนี้ก็ปล่อยไปยาวแล้วนะ อืมผมเอาอันนี้เพิ่มหรอไม่มีตังค์ เออ no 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 คอยดู อันนี้คือแบบปล่อยเลยนะแบบไม่กดอะไรเลย มาคอยดูทุกคน มาหนึ่งกดออกก่อน เอาโกเลมออกเลยนะแบบไม่ใส่โกเลมเลย คอยดูคอยดู ปุ้ม ไม่เกิดเชื่ออะไรเลย ช่างมาเดินเล่นมาก่อน เออว่ะทุกคน เดี๋ยวผมจะไปลองฆ่ามังกรดูนะ เพราะว่า ตัวขนาดนี้ก็โหดแค่ไหนแล้วอะ
ปูฉลาม
เดี๋ยว
สีอะไร
อะไร เขียว
สีอะไร
เขียว
ฉลาม
มานี่
ลามตัวสีอะไร
นะ คนมันโหดอะครับ
โอ้ยอ่าฮะปูฉลามตัวสีเขียว
มาผมจะลองไปฆ่าแบ็กดากอน มีเลือดลดแบบหูอบอวบเลยอะ
โอ้ไม่ ฮอยฮอย
เลือดลดแบบอวบ
ลูกฉลามสีเหลืองแม่ฉลามสีชมพูพ่อฉลามสีน้ำเงินย่าฉลามสีส้มปู่ฉลามสีเขียว
เพื่อหาไม่นะ อืมเอาตัวอะไรออกอ่ะ เอาออกสักตัวแล้วกัน นี่ออกแล้วกัน เดี๋ยวเราไปซื้อเอ่อ
อะไรนะพี่ฟอง ฉันจะสอนว่าทำยังไงให้อือง่ายขึ้น
ค้อน
เพื่อให้อือง่ายขึ้นนั้นเธอต้องกินผักและผลไม้ทุกอย่าง เธอทำได้ไหม
หกสิบเปอร์เซ็นต์เลยเหรอ ไม่เอา มา
งั้นเธอก็อืออือเป็นสายรุ้งได้ เธอพร้อมหรือยัง
จึ๊บปูดเลื่อนรถไป
แดง
Dimension Break
ส้ม เหลือง เขียว น้ำเงิน ม่วง
เลือดจะหมดละ
โอเค
ฮิว
กินเลย มะเขือเทศสีแดง
มาดิ
แอปเปิ้ลสีแดง
กดไปกดไป กดไปเอก
แครอทสีส้ม
แพ้แล้ว โอ้โน เราแพ้ได้ไง
ส้มสีส้ม
ผมไม่น่าเลยอ่ะ คลิปนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า ลาก่อนค่ะท่านผู้ชม